กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Bcosmo วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องวัดระดับออกซิเจนปลายนิ้ว Bluedot B-PO ศูนย์เก้าหนึ่ง พร้อมทั้งสาธิตวิธีการเชื่อมต่อข้อมูลไปยังแอปพลิเคชันกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นตัวกล่องนะคะ เปิดออกมานะคะเราก็จะเจอตัวเครื่องวัดหนึ่งตัวค่ะ ตัวเครื่องวัดนะคะจะมีลักษณะเป็นสีฟ้าขาวนะคะ ถัดมาค่ะ กระเป๋าใส่เครื่องหนึ่งชิ้นค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้จะเป็นสายคล้องข้อมือนะคะ ถ่านขนาด สาม เอ สองก้อนค่ะ มาพร้อมกับคู่มือการใช้งานค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีใบรับประกันสินค้าค่ะ ซึ่งตัวเครื่องนะคะ เราจะรับประกันสินค้านานถึง สาม ปีด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวเครื่องวัดระดับออกซิเจนตัวนี้นะคะ เขาสามารถวัดระดับค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเส้นเลือดฝอย และยังสามารถตรวจวัดชีพจรได้ นอกจากนี้นะคะ เราจะมาดูในส่วนของหน้าจอกันค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ซึ่งจะมี สอง สีนะคะ อีกทั้งเครื่องนี้นะคะ ยังสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางหน้าจอได้นะคะ เพียงให้เรากดไปที่ปุ่มขาวค่ะ อ่า ก็จะเปลี่ยนตามทิศทางนะคะ แนวตั้งแนวนอนนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เขายังสามารถเปิดปิดเสียงแจ้งเตือนอัตราการเต้นของหัวใจได้ และแถมยังใช้งานได้อย่างต่อเนื่องถึง ยี่สิบ ชั่วโมงด้วยกัน สามารถเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธไปยังแอปพลิเคชันบนมือถือของเราได้อีกด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องวัดระดับออกซิเจนตัวนี้ พร้อมทั้งเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธกันค่ะ สำหรับการใช้งานนะคะ เราจะหนีบตัวเครื่องนะคะ ไปที่บริเวณปลายนิ้วของเราค่ะ จากนั้นค่ะ กดปุ่มสีขาว อ่า ตัวเครื่องนะคะจะแสดงทั้งค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเส้นเลือดฝอย รวมไปถึงค่าอัตราการเต้นของหัวใจ และค่าการไหลเวียนของเลือด นอกจากนี้นะคะก็ยังแสดงกราฟเส้นและกราฟแท่ง ถ้าเกิดว่าไม่มีการใช้งานภายใน ห้า วินาที ตัวเครื่องจะทำการปิดการใช้งานโดยอัตโนมัติค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตวิธีการเชื่อมต่อข้อมูลไปยังแอปพลิเคชันกันค่ะ โดยให้เรานะคะสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังกล่องนะคะ เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เปิดไปที่แอปพลิเคชันค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากด Connect to Device นะคะ หนีบตัวเครื่องที่ปลายนิ้วมือแล้วเปิดเครื่องนะคะ จากนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าจะแสดงค่าการวัดนะคะได้ถึง สาม ค่า ก็จะมีค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเส้นเลือดฝอย ค่าอัตราการเต้นของหัวใจ และค่าการไหลเวียนของเลือด พร้อมทั้งแสดงกราฟขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราถอดตัวเครื่องออกแล้วนะคะ การแสดงค่าบนหน้าจอก็จะหยุดทันทีค่ะ หรือถ้าหากใครนะคะต้องการดูบันทึกค่าการวัดย้อนหลังนะคะ ให้กดปุ่มไปที่ History ค่ะ จากนั้นนะคะก็สามารถดูค่าการวัดนะคะ ซึ่งค่าการวัดนะคะก็จะแสดงตามช่วงเวลาขึ้นมาในรูปแบบกราฟนั่นเองนะคะ หรือถ้าหากใครนะคะต้องการดูภาวะการขาดออกซิเจนนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่มไอคอนสีเหลืองตกใจตรงนี้ค่ะ ก็จะขึ้นภาวะการขาดออกซิเจนแบบนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นการรีวิวเครื่องวัดระดับออกซิเจน Bluedot B P O ศูนย์เก้าหนึ่ง พร้อมทั้งสาธิตวิธีการใช้งานเชื่อมต่อไปยังแอปพลิเคชันบนมือถือนั่นเองค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าต้องการสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ Facebook Page Bcosmo และ Bcosmo รังสิต ไลน์ Application at bcosmo หนึ่ง และ at bcosmo รังสิต รวมไปถึงช่องทางอื่นๆ ตามลิงก์ที่ปรากฏด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ หรือใครนะคะต้องการที่จะทดลองสินค้า สามารถเข้ามาทดลองได้ที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งสองสาขาด้วยกัน ทั้งสาขาพระรามสองและสาขารังสิตค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Bcosmo หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังมองหาเครื่องวัดระดับออกซิเจนที่ดีและมีประโยชน์ วันนี้ Bcosmo ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ